แล้วอย่ารีบสร้างหนี้บ้านหนี้รถนะจ๊ะอย่าดับความเชื่อของตัวเองด้วยการไปฟังเสียงคนอื่นร้านแรกอะยากเสมอแต่พอร้านต่อไปโคตรง่ายพี่บอกเลยนะ วิธีการสร้างเงินล้านก่อนอายุสามสิบปีนะจ๊ะข้อแรกเลยก็คือเราต้องมีความเชื่อก่อนนะคะมีความเชื่อว่าเราสามารถเป็นคนหนึ่งที่สามารถจับเงินล้านได้จริงหลังจากนั้นถ้าเรามีความฝันแล้วเรามีความเชื่อนะคะอย่าดับความเชื่อของตัวเองด้วยการไปฟังเสียงคนอื่นเขาไม่เคยมีเงินล้านไงพอเราพูดเรื่องเงินล้านปุ๊บคนที่ไม่เคยมีเงินล้านก็จะบอกว่ามันทำไม่ได้หรอกเพราะเขาไม่เคยทำเงินล้านได้ไงเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าอยากมีเงินล้านคุยกับคนที่มีเงินล้านจ้าคุยกับซีคะคุยกับคุณไอเราเนี่ยเงินล้านแบบไม่รู้กี่รอบแล้วนะคะบอกเลยว่าล้านแล้วล้านอีกล้านแรกอะยากเสมอแต่พอล้านต่อไปโคตรง่ายพี่บอกเลยนะถามว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเรามีความฝันว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่มีหนึ่งล้านแล้วเรามีความเชื่อแล้วไม่ให้ใครมาดับฝันเราไปคุยกับคนที่เขามีความเชื่อเหมือนกันเราจะได้เพิ่มพูนความเชื่อของเราแล้วก็มั่นใจว่าเฮ้ยเงินล้านอ่ะก่อนอายุสามสิบเป็นไปได้เพราะซีช่วยนักลงทุนมาเยอะมากแล้วนักลงทุนทุกคนคือ
อ่า อืม อืม อืม
success เราสามารถจับเงินล้านได้จริงพอเราเชื่อเรามีความฝันปุ๊บเราจะหาวิธีการจริงๆวิธีการสร้างเงินล้านมีหลายวิธีมากแต่วิธีการที่ง่ายที่สุดคือวิธีการที่เราใช้สิ่งที่ตัวเองมีถามว่าวันนี้ถ้าเพื่อนๆน้องๆเป็นพนักงานประจำเราต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่เรามีอ่ะคือไพ่ที่เราถือเหนือกว่าคนอื่นอ่ะคืออะไรคือสลิปเงินเดือน
อืม ค่ะ
ถามว่าวันนี้ถ้าเราไม่มีเงินเก็บเลยคือมันเป็นไปได้ยากมากที่รายได้แบบสามหมื่นอ่ะสี่หมื่น
สามหมื่นแล้วจะทำให้ได้เงินหนึ่งล้านบาท
ถูกระหว่างทางอ่ะจะไม่ใช้เลยเลยไม่มีทาง
ไม่มีทางอ่ะเงินเงินไม่ใช่มีสถานะเป็นธนบัตรนะคะเงินเป็นของเหลวถามดิฉันนี่ถามถามพี่ซีนี่เพราะฉะนั้นในวันนี้
ไม่มีทาง ใช่ถูกต้อง
เงินล้านสร้างได้ไหมสร้างได้แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็
ใช่ครับ
พนักงานประจำบอกเลยว่าใช้ซื้อเงินเดือนวางแผนตั้งแต่อายุยังน้อยพอคุณสำเร็จในเรื่องการเงินแล้วมันโคตรโชคดีนะที่ยังมีเวลาเหลือต่อชีวิตไปแบบพอสามสิบปุ๊บอะก็เที่ยวก็ได้
อืม อืม ช่วงนี้เนี่ยมีนักลงทุนเนี่ยที่กำลังจะเรียนจบทักมาถามในเพจเยอะมากเลยครับถามว่าพี่ซีตอนนี้ถ้าเกิดว่าหนูเรียนจบแล้วอ่ะหนูจะต้องวางแผนใน
อ่าฮะ อืม อืม อืม
step ต่อไปยังไงเพื่อหนูอยากลงทุนอสังหาเริ่มต้นเลยนะครับเรานะครับทำงานประจำให้ถึงหนึ่งปี
อืม
ถามว่าถึงหนึ่งปีคืออะไรคือมันทำให้แบงก์เขามีความมั่นใจว่าเรามีความมั่นคงในการทำงานนะครับคือหนึ่งปีแล้วหลังจากนั้นนะฮะอาจจะไปเปิดบัตรเครดิตสักใบใช้แล้วจ่ายเต็มอันนี้คือเป็นการสร้างเครดิตที่ดีเพราะว่าแบงก์เขาจะเห็นว่าวินัยในการจ่ายของเราไว้ใจได้อะเรื่องเงินใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฮะ ใช่เขาก็ต้องดูอะเนาะ
จ่ายตรงตลอดอย่างเงี้ยครับอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันแล้วอย่ารีบสร้างหนี้บ้านหนี้รถนะจ๊ะเพราะว่าหนี้บ้านหนี้รถจะตัวดีเลยถ้าทำให้เราอะติดกับดักของหนี้ไปหลายปีจะย้ายงานก็ย้ายไม่ได้อยากจะไปทำอะไรที่มันแบบดีกว่าเดิมมันก็ทำไม่ได้เพราะมันจะติดตรงนี้ทีนี้หลังจากนั้นนะครับพอเราอายุงานครบหนึ่งปีนะครับแล้วก็รายได้ถึงเกณฑ์นะครับอย่างเพจของซีซ่านะครับกับเพจของคุณไอเรารับพนักงานประจำที่รายได้
ฉุด ใช่
ห้าหมื่น ขึ้นไปหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาวางแผนการลงทุนนะครับซึ่งในแผนการลงทุนเนี่ยก็จะดึงมาให้เห็นเลยว่าเบื้องต้นถ้าลงทุนในอสังหาแล้วมันจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับก็คือเป็นการจำลองการลงทุนเบื้องต้นนั่นแหละแล้วหลังจากนั้นนะครับก็มีการลงทุนจริงและนักลงทุนที่ได้ผลลัพธ์กล้าพูดเลยนะว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่มีความเชื่อ
อืม อืมอืม อืม
แล้วเชื่อตัวตัวเองไม่พอยังเชื่อในที่ปรึกษาด้วยไม่โลเล ถามว่าวันนี้นักลงทุนของซีเนี่ยปรึกษาที่บ้านไหมเขาปรึกษาเหมือนกันแต่ปรึกษาแล้วให้แค่รับรู้ว่าฉันทำนะ
อ่า
เพราะว่าเขามีความเชื่อว่าเขาสามารถทำเงินล้านอสังหาได้เพราะว่าเขาศึกษามาดีแล้วหนึ่ง
อืม
สองคือเขาเชื่อในที่ปรึกษาเพราะเขาไปรื้อเพจมาหมดแล้วสอง
อืม
แบบนี้นะครับถึงจะไปต่อได้แบบนี้เพื่อนๆถึงจะสามารถทำเงินล้านได้จริงมันต้องเป็นแบบนี้
ไปพิจารณาดูแล้วก็ไปศึกษาในเรื่องของเครดิตกันดูเนาะพนักงานประจำรายได้รวม
ลองดู อ่า
ห้าหมื่นบาทขึ้นไปนะคะสำหรับใครที่ต้องการอยากลงทุนในอสังหาจริงๆนะคะก็ทักมาปรึกษานะคะเราสองคนได้
ห้าหมื่นบาท ครับ อืม ครับผม
เนาะคนที่ลงทุนจริงๆนะแต่คนที่ยังไม่มั่นใจแนะนำว่าศึกษาข้อมูลในหน้าเพจให้ถี่ถ้วนทั้งข้อมูลแล้วก็ทั้งคลิปทั้งรีวิวอะไรทุกอย่าง
ไปดูก่อน อ่า ครับ
ศึกษาให้จนแบบเอ้ยอ๋อมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้เพราะว่าพอศึกษาปุ๊บแล้วมั่นใจอ่ะเราก็ทักมาถามกันเนาะ
อืมน้องๆเนาะที่ยังไม่เหลืออายุสามสิบแต่อยากมีเงินล้านนะครับทำตามที่พี่บอกนะจ๊ะและชีวิตจะดีจ้ะ
อืม ใช่ค่ะ